ฮะ พี่โป้
โป้อังเสาะเจ้ายังไม่ตายเลย
ฮะ ฉายาข้ายังไม่ตายวิเศษที่สุดเลย
ท่านพี่
หัวเอ๋อ
ท่านพี่ ท่านจริงๆด้วยข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
เปล่า ข้าเองข้าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
ท่านพี่ ท่านพี่ รีบไปช่วยพี่โป้ก่อนเถอะ
อาวุธลับช่างร้ายกาจนะ ทำไมเจ้าไม่ลอบทำร้ายจุดเกาห่วงเก๋ออยู่จุดกลางหลังทั้งสามแห่งล่ะ
เจ้าว่ายังไงนะ
ทำไมถึงไม่หักกระดูกทลายเส้นเอ็นของข้าแล้วก็จับข้าโยนลงเหวเล่าให้ข้าได้ลิ้มรสอะไรคือตายทั้งเป็น
ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าพูดอะไร
ไม่เข้าใจเหรอเห็นเพลงดาบนี้ท่านอาจจะเข้าใจ
อักษรสิบพิฆาตบทที่เก้า ผู้ใดสอนให้กับเจ้าหรือ
อาจารย์ของท่าน เยียนป๋อเทียนเคอ
ข้าไม่มีอาจารย์
คนที่ลืมคุณคน ข้าจะให้ทุกคนได้เห็นตัวตนของเจ้า
เฮ้ย เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ
ประมุขเสี่ยง ท่านท่านเป็นโจรหน้ากากจริงเหรอ
เสี่ยงอิงเทียนตายซะเถอะ
ช้าก่อน
เพลงดาบเจ้าเยี่ยมยอดมาก
คนผู้นี้ไม่ได้ร้ายกาจปล่อยเขาไปเถอะ
อย่ามามองภรรยาข้า ไปซะ
พวกท่านแต่งงานกันแล้วเหรอ ท่านพี่ ข้าได้ยินพี่โป้เรียกท่านว่าภรรยา นี่พวกท่าน แต่งงานกันแล้วเหรอ
โจถิง ที่ด้านล่างนั่น
เราแต่งงานกันแล้ว หัวเอ๋อ พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้เจ้าเสียใจ
เออข้าไม่เสียใจหรอก ข้าข้าจะเสียใจทำไมกันน่ะ ข้าได้แต่ภาวนาให้พวกท่านกลับมา ตอนนี้พวกท่านก็มาอยู่ตรงหน้าของข้าแล้ว ข้าไม่ ก็
โจถิง ข้ากับพี่เจ้า หวังว่าสักวันเจ้าจะมีความสุข
ได้ ความสุข ข้า ข้าขอให้พวกท่านมีความสุข ตอนนี้ข้าดีใจมาก ข้าดีใจแทนพวกท่านด้วยข้าขออวยพรให้
หัวเอ๋อ
โจถิง อย่าทำแบบนี้เลย
ข้าข้าดีใจ ข้าดีใจมาก ท่านพี่กับพี่โป้แต่งงานกันแล้ว ตอนนี้ข้าก็ไม่ห่วงแล้วล่ะ ข้าขอตัวก่อน
หัวเอ๋อ
นี่ให้นางไปเถอะ ตอนนี้นางเห็นพวกเรา ก็จะยิ่งเป็นทุกข์
莫非你真的不想回来一些？莫非你一去不回是道缘切？春风那比得上有你在我身边。莫非你真的忘记我在这边？莫非这一切都已云消雾烟
โจถิง
พี่ถิงถิง
ได้ยินแล้วก็รีบออกมาซะ เฮ้ย
พี่ถิงถิง
โจถิง
ท่านอยู่ไหนอะพี่ถิงถิง
อ๋อ ฮะ
นั่นไง นางอยู่นั่นน่ะ พี่ถิงถิง พี่ถิงถิงท่านไปไหนมาพวกเราห่วงท่านมากเลย
นี่ยายบ้าทำอะไรของเจ้าอ่ะ
นี่เบาหน่อยสิพี่ถิงถิงตกใจหมด
ข้าต่างหากที่ตกใจ เจ้ามันหัวขโมยเจ้าเอาปีกนกยูงไปใช่ไหม เออฮะ
เออนี่ พี่ถิงถิงอย่าโกรธไปเลยพี่เอียบแค่กังวลห่วงว่าท่านจะเจอกับโจรหน้ากาก
ข้าเจอ
ฮะ
เจ้าเจอมันเหรอมันอยู่ไหนอะ
ที่ผาปลิดวิญญาณ เซี่ยงอินเทียนคือโจรหน้ากากนั่น
สารเลวเป็นเขาจริงด้วย แล้ว ทำไมเขาปล่อยเจ้ามาล่ะหรือว่าเจ้าหนีมาได้ยังไงอ่ะ
พี่โป้โจมตีเขาบาดเจ็บ ข้าเลยหนีมาได้